คอมเซ็ต JIB สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย จ่ายน้อยๆ แต่แรงด้วย ไอ ห้า หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ และการ์ดจอ RTX สามศูนย์หกศูนย์ Ti แรงแค่ไหนต้องไปดู สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ วันนี้จะพาทุกคนมาพบกับคอมเซ็ต JIB ศูนย์สองห้าศูนย์ นะครับ คอมเซ็ตนี้มีอะไรดี มีอะไรเด่นเน้นๆด้วยราคา สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ ที่ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าคอมเซ็ตนี้แรงแน่นอนด้วยราคานะครับ แต่อย่างหนึ่งเลยคอมเซ็ต JIB เนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดคุณจะมาซื้อ เอ๊ะ ไม่ถูกใจ เคสไม่สวย ซี พี ยู อยากเปลี่ยน Heatsink อยากจะใส่ชุดน้ำ การ์ดจออยากได้ใหญ่ได้ยาวกว่านี้ คุณเปลี่ยนได้นะครับ add-on เพิ่มเข้าไปอยากปรับเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนได้ตามใจต้องการคุณแน่นอนนะครับ เรียกได้ว่ายืดหยุ่นขึ้นนะครับ แต่ในส่วนของคอมเซ็ต JIB ศูนย์สองห้าศูนย์ ในวันนี้ครับ ใส่อะไรเข้าไปบ้าง ฮาร์ดแวร์มีอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นเลยนะครับ เริ่มกันที่ตัว ซี พี ยู ครับ ตัวนี้กล่องฟ้าๆแบบนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น Intel นะครับ คือ Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ ตัวคุ้มเล่นเกมลื่นๆ และมีการ์ดจอในตัวด้วยใช้งานแบบ on board ได้นะครับตัวนี้ ส่วนการ์ดจอครับ ใหญ่ยาวสวยคมสามพัดลมแน่นอนตัวนี้ ROG Strix Gaming นะครับ เป็น RTX สามศูนย์หกศูนย์ Ti ตัวใหญ่สวยแน่นอน ส่วนเมนบอร์ดครับ เป็น บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม AORUS ELITE นะครับ ตัวนี้เป็นตัวคุ้มใช้งานกับ ไอ ห้า เข้ากันดีเป็นปีเป็นขลุ่ยแน่นอน เอส เอส ดี ของดีต้องดำครับ กับ ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ ตัวนี้ความจุอยู่ที่ ห้าร้อย กิกะไบต์ แบบ พี ซี ไอ Express Gen สี่ แรงแน่นอนครับ ส่วน RAM ครับ ตัวนี้เป็น Kingston Fury อาร์ จี บี นะครับ สามสิบสอง กิกะไบต์ ราคาแค่นี้ได้เป็น ดี ดี อาร์ ห้า เลยนะครับ บัส ห้าพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ แรงโหดโหมดทะลุโลกนะครับ ส่วน power supply ครับ Silverstone หินเงินนะครับ รุ่น Viva เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus bronze รุ่นยอดนิยมและก็ขายดีเป็นอย่างมากนะครับตัวนี้ และสุดท้ายครับ โดดเด่นเป็นหน้าเป็นตาด้วยเคสไซส์ใหญ่ Medium Tower นะครับตัวนี้ Montech Air หนึ่งพัน เอ อาร์ จี บี สวยดีมีพัดลมด้านหน้า สาม ตัวแบบ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ด้านหลังครับมีพัดลมอีก หนึ่ง ตัวนะครับ ด้านบนนี่ติดตั้งชุดน้ำแบบ สอง ตอนได้ด้วยนะครับ ใครอยากติดตั้งชุดน้ำติดเข้าไปได้เลยนะครับ และสามารถกดปุ่มปรับแสงไฟได้นี่เดี๋ยวกดโชว์เลยปึ๊บปึ๊บนี่นะฮะปรับได้ตามใจต้องการครับ บอกเลยว่าใครอยากได้คอมเซ็ตเท่ๆ สวยๆ ในราคาไม่แพง สี่หมื่น หน่อยๆ ตัวนี้ครับ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับคอมเซ็ต JIB ศูนย์สองห้าศูนย์ ประสิทธิภาพความแรงเป็นยังไง เล่นเกมลื่นแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่เกมแรกครับ กับเกม Call of Duty ดี เอ็ม ซี นะครับ ปรับกราฟิกเป็น Ultra สอง เค นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับ เล่น frame rate ได้ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ขึ้นอยู่กับฉากขึ้นอยู่กับช่วงเลยนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ และในส่วนของการเล่นเกมบอกเลยว่า โอ้โหเนี่ยความลื่นความ smooth ครับ เล่นได้เล่นดี ไม่มีกระตุกนะครับ บอทจะเยอะ คนจะแยะ map จะใหญ่ อะไรจะยาวก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ frame rate ไม่มี drop แน่นอนนี่เมื่อกี้ frame rate พุ่งไปถึง เก้าสิบหก เฟรมเลยนะครับนี่และใช้แรมไปถึง สิบห้า กิกะไบต์นะครับบอกเลยว่ายุคนี้แรม สิบหก ไม่พอกินนะครับดังนั้นแรม สามสิบสอง ที่ให้มาพร้อมกับตัวเครื่องเพียงพอแน่นอนนะครับซึ่ง frame rate บอกเลยว่าเล่นได้อย่างดีไม่มีปัญหาครับในช่วงประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เอฟ พี เอส นะครับกับ Call of Duty ดี เอ็ม ซี ครับ มาต่อกันครับที่เกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ปรับกราฟิกเป็น Ultra ไม่ Ray Tracing นะครับ เป็นความละเอียด สอง เค ขับรถกินลมชมเมืองไปเรื่อยๆนะครับ frame rate ที่ทำได้ก็อยู่ในช่วงประมาณสัก หกสิบ เฟรม ห้าสิบ เฟรมนะครับ ห้าสิบถึงหกสิบ เฟรม per second นะครับ แล้วก็แรมใช้ไปประมาณ สิบ กิกะไบต์เกมนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมภาพสวยที่กินสเปคค่อนข้างมากนะครับ ดังนั้น ซี พี ยู ไม่แรง คอมไม่แรงเนี่ยเล่นไม่ได้ สี่ core แปด thread บอกเลยว่า frame rate drop กระจุยกระจายแน่นอนนะครับ แต่นี่คือ ไอ ห้า หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ gen ใหม่ล่าสุด gen สิบสาม โอ้โห นี่เล่นได้แบบสบายๆแน่นอน จับคู่กับการ์ดจอ RTX สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ คุณสามารถเล่นได้แบบลื่นไหลแน่นอนนะครับ ปรับกราฟิกลงไปประมาณสัก medium คุณก็เล่นได้ลื่นกว่านี้แล้วนะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยผมอยากจะให้ frame rate อยู่ในช่วงประมาณสัก หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ก็สามารถทำได้แบบสบายๆเลย ไม่มีปัญหาในการเล่นเกมนะครับ กับเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ครับ มาต่อกันครับกับเกม จี ที เอ ห้า ไฟว์ เอ็ม นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ Impulse เก้าสิบเก้า นะครับ ปรับกราฟิกไปที่สุดหมดทุกอย่างนะครับ ที่ความละเอียด สอง เค นะฮะ มาขับรถกินลมชมวิวกันต่อ ตอนนี้ก็ frame rate นะครับ อยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เอฟ พี เอส นะครับ โดยประมาณ ซึ่งเกมนี้ โอ้โห ใช้แรมไปเยอะเหมือนกันนะ สิบสาม กิกะไบต์เลยนะครับ แล้วก็การเล่นเกมเนี่ยบอกเลยว่าลื่นๆเลยนะครับ ก็แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงด้วยนะครับ ขับรถเร็วๆหน่อย frame rate อาจจะ drop ลงมานิดนึง แต่ frame rate โดยรวมก็อยู่ในช่วงประมาณ หกสิบ ปลายๆ ถึงประมาณสัก แปดสิบ ต้นๆนะครับ อันนี้คือกราฟิกเน้นสวยเลยนะครับ นี่ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่ออกมานานแล้วก็กราฟิกยังสวยอยู่นะครับ ยังสวยอยู่เลย ใครที่เป็นสายภาพสวยต้องการ stream โชว์นะครับ เล่นไป stream ไปเนี่ยเซตนี้บอกเลยว่าไม่มีปัญหานะครับ frame rate ไม่ต่ำกว่า หกสิบ แน่นอน แล้วก็ stream ได้ลื่น และก็ได้ภาพที่สวยด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนเกม จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม หรือว่าวัยรุ่น ไฟว์ เอ็ม ทั้งหลาย เซตนี้บอกเลยว่าได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ ถัดมาครับที่เกม Forza นะครับ ปรับกราฟิกเป็น Extreme นะครับ ความละเอียดเป็น สอง เค เลยนะครับ มาขับรถกันต่อครับ ยังไม่จบกับขับรถนะครับ ขับกันไปเรื่อยๆ ขับจนไปถึงโอไฮโอกันเลยทีเดียวนะฮะตรงนี้ frame rate ที่เล่นได้นะครับ โอ้โห นี่ขับรถเร็วๆ ผ่านฉากเร็วๆ นี่ frame rate ไม่มี drop เลยนะ เก้าสิบสาม เฟรมนะครับ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เฟรมนี่ถึงแม้ว่าจะมีเอฟเฟกต์นะครับ มีไม้บินนะครับ ถ้าขวานบินจะเป็นเพลงของสิงโตนำโชคนะครับ อันนั้นไม่เกี่ยวกัน แล้วก็แรมครับใช้ไปประมาณ สิบสาม กิกะไบต์ แล้วก็โอ้โหนี่เล่นให้ลื่นมากนะฮะ บุกป่าฝ่าดงเข้าทุ่งสับปะรด โอ้โหนี่ frame rate ไม่ drop นะครับ ก็อาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะครับ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ซึ่งโดยรวมบอกเลยว่าเล่นได้ลื่นมากนะครับ กับเกมภาพสวยอย่าง Forza Horizon ห้า เล่นได้เล่นดี ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ มาต่อกันครับกับเกมยอดนิยมอย่าง พับจี นะครับในโหมด Deathmatch ปรับกราฟิกเป็น Ultra นะครับความละเอียด สอง เค โอ้โหนี่ยิงกันแบบคมๆ นิ่งๆ โยกยิงโยกยิงนะฮะ frame rate ก็อยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส นะครับขึ้นอยู่กับฉากขึ้นอยู่กับช่วงด้วยนะครับ อันนี้ป่าหญ้าเยอะหน่อย frame rate ก็อาจจะ drop ลงมานิดนึงนะครับ แต่ก็ยังสามารถเล่นได้ลื่นอยู่ดีนะครับ แต่ลื่นแค่ไหนก็ตามถ้าโดนกระสุนเข้าหัวก็ตายเหมือนกันนะฮะ แล้วก็แรมครับใช้ไปประมาณ สิบ กิกะไบต์เล่นไฟล์ stream ได้สบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองปรับกราฟิกให้มันเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยดีกว่านะครับ เป็น setting แบบแชมป์เลยนะฮะ ซึ่งกราฟิกที่เราปรับครับเป็น low บ้างสลับกับ ultra บ้าง ลดแสงลดเงาแต่เน้นความสวยความคมนะครับ หลังจากที่เราปรับกราฟิกเรียบร้อยนะครับ เรามาเล่น snipe นิ่งๆ ยิงเน้นๆนะครับ นี่เลย อืมส่องเรียบๆ โดนเขาสวนกลับดับทันทีนะฮะ frame rate ที่ทำได้นะครับ ก็ขึ้นมาเป็น สองร้อย เอฟ พี เอส นะครับ โอ้ย นี่โคตรสูงเลย frame rate ขนาดนี้เรียกได้ว่าใครใช้กับหน้าจอ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ที่เป็นหน้าจอ gaming แบบพันธุ์แท้เนี่ย ไม่ธรรมดานะฮะ เล่นได้ลื่น เล่นได้เปรียบกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาแน่นอนนะครับ นี่จะซูมไกลส่องแค่ไหนก็ไม่ทำให้กระตุกนะครับ ไม่มีการ lag ให้เห็นเลยนะฮะ เรียกได้ว่าลื่นมากนะครับกับเกม พับจี ใครที่เป็นเกมเมอร์สาย e-sport เอฟ พี เอส เนี่ย ซื้อไปครับใช้กับหน้าจอแบบ High Refresh Rate ได้แบบสบายอย่างแน่นอนนะครับ กับ Comset JIB ศูนย์สองห้าศูนย์ ครับ และนี่ก็เป็นประสิทธิภาพของ Comset JIB ศูนย์สองห้าศูนย์ นะครับ เล่นเกมลื่นๆ ส่วนการใช้งานอื่นๆนะครับ ก็บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกราฟิก ทำ Photoshop Illustrator ตัดต่อวิดีโอนะครับ รวมไปถึงการทำงาน ทรี ดี ต่างๆ เนี่ย ไอ ห้า หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ รองรับได้สบายๆ อย่างแน่นอนนะครับ รวมไปถึงแรม สามสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ เหลือกินเหลือใช้ตัดต่องานวิดีโอแบบ โฟร์ เค ก็สามารถทำได้อย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนนี้ และนอกจากนี้ครับ ใครที่สั่งซื้อคอมพิวเตอร์จาก JIB เป็น Comset JIB นะครับ คุณสั่งปั๊บรับเครื่องทันทีภายใน หก ชั่วโมงนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลอย่างแน่นอน รวมไปถึงครับยังมีคอมให้เลือกซื้อมากกว่า หนึ่งร้อย เซตกันเลยทีเดียวนะครับ ครบทุกช่วงราคา ครบทุกความต้องการของทุกคนแน่นอน รวมไปถึงคอมเซ็ต JIB เนี่ยยังมีส่วนลดมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นส่วนลดสูงสุดนะ คอมเซ็ตแต่ละเซตก็ส่วนลดแตกต่างกันออกไปนะครับ ส่วนเรื่องการรับประกันนะครับ Exclusive ที่ JIB นะครับ เมื่อคุณซื้อไปภายใน สามสิบ วันเกิดมีปัญหาอะไรก็ตามแต่นะครับ เกิดมีฮาร์ดแวร์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งพัง ยกมาเปลี่ยนที่ JIB ครับ เราเปลี่ยนสวนให้ทันทีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรับเครื่องใหม่ไปได้เลยนะครับ และอย่าลืมครับ คอมเซ็ต JIB มีของแถมให้ด้วยนะครับ มูลค่าสูงสุดที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ที่นี่ที่เดียวที่ เจ ไอ บี นะครับ คิดถึงคอมเซ็ตคิดถึง JIB ครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe Like Share JIB Channel ด้วยนะครับ ส่วนผมขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย